EP1209 ศาลพิพากษาว่าจำเลยเป็นเจ้าพนักงาน ได้ทำใบรับแจ้งการตายอันเป็นเท็จ แล้วนำไปเป็นหลักฐานในการแจ้งการตายต่อนายทะเบียน ให้ออกมรณบัตรของจอจาน แล้ว นำไปเป็นหลักฐานในการขอคืนหลักประกัน ที่ปอปา ได้ประกันตัวจอจาน และจำเลยเบิกความเท็จต่อศาลว่าจอจานตายไปแล้ว การกระทำของจำเลยเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 137 157 162 อนุ 1 อนุ 4 267 ซึ่งเป็นการกระทำกรรมเดียวผิดกฎหมายหลายบทให้ลงโทษ ตามมาตรา 157 ซึ่งเป็นบทหนักที่สุด กระทงหนึ่ง และเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 177 วรรคแรก อีกกระทงหนึ่ง คำพิพากษา ศาลฎีกาที่ 4201/2536 พนักงานอัยการ จังหวัดสตูล โจทก์ นายหมัดหาด จำเลย โจทก์ฟ้องขอให้ลงโทษจำเลยตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 137 157 162 189 267 268 91 จำเลยให้การปฏิเสธ ศาลชั้นต้นพิพากษาว่าจำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 137 157 162 อนุ 1 อนุ 4 267 เป็นกรรมเดียวกัน ให้ลงโทษตามกฎหมายที่มีโทษหนักที่สุดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 90 คือ 157 จำคุก 5 ปี และมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 177 วรรคแรก 189 เป็นกรรมเดียวอีกกระทงหนึ่ง ลงโทษตาม บทหนักที่สุดคือมาตรา 177 วรรคแรก จำคุก 2 ปี รวม 2 กระทง จำคุก 7 ปี จำเลยอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์ภาค 3 พิพากษากลับให้ยกฟ้องโจทก์ฎีกา ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า จำเลยเป็นเจ้าพนักงาน ได้ปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตโดย ทำใบรับแจ้งการตายอันเป็นเท็จ โดยร่วมกับ นายเปี่ยว แล้วจำเลย นำไปเป็นหลักฐานในการแจ้งการตายต่อนายทะเบียน ให้ออกใบมรณบัตร ของนายจิต และนำไปเป็นหลักฐาน ในการขอคืนหลักประกันที่นายเปียว ได้ประกันตัวนายจิต และเบิกความเท็จต่อศาลจังหวัดตรังว่านายจิตตายไปแล้ว การกระทำของจำเลยดังกล่าวเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 137 157 162 อนุ 1 อนุ 4 267 และมาตรา 177 วรรคแรก พิพากษาแก้เป็นว่า จำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 137 157 162 อนุ 1 อนุ 4 267 เป็นการกระทำกรรมเดียวผิดกฎหมายหลายบทให้ลงโทษ ตามมาตรา 157 ซึ่งเป็นบทที่มีโทษหนักที่สุดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 90 จำคุก 5 ปีกระทงหนึ่ง และมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 177 วรรคแรก จำคุก 2 ปี อีกกระทงหนึ่ง รวม 2 กระทง จำคุก 7 ปี นอกจากที่แก้ ให้เป็นไปตามคำพิพากษา ศาลอุทธรณ์ภาค 3 กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 90 เมื่อการกระทำใด อันเป็นกรรมเดียวเป็นความผิดต่อกฎหมายหลายบท ให้ใช้กฎหมายบทที่มีโทษหนักที่สุดลงโทษแก่ผู้กระทำความผิด ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 91 เมื่อปรากฏว่า ผู้ใดได้กระทำการอันเป็นความผิดหลายกรรมต่างกันให้ศาลลงโทษผู้นั้นทุกกรรมเป็นกระทงความผิดไป แต่ไม่ว่า จะมีการเพิ่มโทษลดโทษหรือลดมาตราส่วนโทษด้วยหรือไม่ก็ตาม เมื่อรวมโทษทุกกระทงแล้วโทษจำคุกทั้งสิ้น ต้องไม่เกินกำหนดดังต่อไปนี้ มาตรา 91 อนุ 1 10 ปีสำหรับกรณีความผิดกระทงที่หนักที่สุดมีอัตราโทษจำคุกอย่างสูง ไม่เกิน 3 ปี มาตรา 91 อนุ 2 20 ปี สำหรับกรณีความผิดกระทงที่หนักที่สุดมีอัตราโทษจำคุกอย่างสูงเกิน 3 ปีแต่ไม่เกิน 10 ปี มาตรา 91 อนุ 3 50 ปีสำหรับกรณีความผิดกระทงที่หนักที่สุดมีอัตราโทษจำคุกอย่างสูงเกิน 10 ปีขึ้นไป เว้นแต่กรณีที่ศาลลงโทษ จำคุกตลอดชีวิต ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 137 ผู้ใดแจ้งข้อความอันเป็นเท็จแก่เจ้าพนักงาน ซึ่งอาจทำให้ผู้อื่นหรือประชาชนเสียหาย ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือน หรือปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงาน ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 1 ปีถึง 10 ปี หรือปรับตั้งแต่ 20,000 บาทถึง 200,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 162 ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงาน มีหน้าที่ทำเอกสาร รับเอกสารหรือกรอกข้อความลงในเอกสารกระทำการดังต่อไปนี้ในการปฏิบัติการตามหน้าที่ อนุ 1 รับรองเป็นหลักฐานว่า ตนได้กระทำการอย่างใดขึ้นหรือว่าการอย่างใด ได้กระทำต่อหน้าตนอันเป็นความเท็จมาตรา 162 อนุ 2 รับรองเป็นหลักฐานว่า ได้มีการแจ้งซึ่งข้อความอันมิได้มีการแจ้งมาตรา 162 อนุ 3 ละเว้นไม่จดข้อความซึ่งตนมีหน้าที่ต้องรับจดหรือจดเปลี่ยนแปลงข้อความเช่นว่านั้นหรือ มาตรา 162 อนุ 4 รับรองเป็นหลักฐานซึ่งข้อเท็จจริงอันเอกสารนั้น มุ่งพิสูจน์ความจริงอันเป็นความเท็จ ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 7 ปีและปรับไม่เกิน 140,000 บาท ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 177 ผู้ใดเบิกความอันเป็นเท็จในการพิจารณาคดีต่อศาล ถ้าความเท็จนั้นเป็นข้อสำคัญในคดี ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ มาตรา 177 วรรค 2 ถ้าความผิดดังกล่าวในวรรคแรก ได้กระทำในการพิจารณาคดีอาญาผู้กระทำต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 7 ปี และปรับไม่เกิน 140,000 บาท ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 267 ผู้ใดแจ้งให้เจ้าพนักงานผู้กระทำการตามหน้าที่ จดข้อความอันเป็นเท็จลงในเอกสารมหาชนหรือเอกสารราชการ ซึ่งมีวัตถุประสงค์สำหรับใช้เป็น พยานหลักฐาน โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือประชาชน ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ